บอกกล่าวเล่าธรรมเสียงอ่านธรรมโดยเทวนูพุทธกาล วันนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวธรรมเกี่ยวกับ ความหมายของคำว่าภิกษุอยู่ที่ไหน และเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันมาฆบูชา ความหมายของการเป็นพระภิกษุอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายแห่ง อย่างในหลักที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ ที่ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่ทรงแสดงในวันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวันนี้ มีลักษณะของบรรพชิตหรือสมณะ ขอยกมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ในโอวาทปาติโมกข์นั้น เมื่อทรงประกาศหลัก และจุดยืนของความหมายของพระพุทธศาสนา พระองค์ตรัสต่อไปว่า ผู้ทำร้ายคนอื่น ไม่ใช่บรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่เป็นสมณะ นี่ใช่ไหม ตรงนี้แหละคือลักษณะของบรรพชิต ความหมายของการเป็นบรรพชิตและสมณะก็คือ ผู้สงบ ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายใคร ภาพของพระอีกอย่างหนึ่งที่ได้ตรงนี้คือ เป็นสัญลักษณ์ของความไม่มีภัยหรือความปลอดภัยนั่นเอง อย่างที่เคยพูดแล้วว่าเห็นพระที่ไหน ปลอดภัยที่นั่น อันนี้เป็นภาพที่มาในสังคมไทยเป็นวัฒนธรรมทางจิตใจ ซึ่งคนไทยสร้างมาได้สำเร็จดีทีเดียว ถ้าเห็นพระที่ไหน ก็สบายใจได้เลย ต้องให้ได้อย่างนั้น ความไม่มีภัยนี้ ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นคง อย่างคำที่ฝรั่งชอบพูดกันนักหนาว่า security อันนี้ถือเป็นศัพท์สำคัญเลยนะ พอเห็นพระแล้วควรมีความรู้สึกอันนี้ ซึ่งถ้าจะใช้คำไทยให้ตรงควรพูดว่ามีความเกษม คำว่า security นี้ ที่จริงควรแปลว่าเกษม แต่เราแปลกันมาว่าความมั่นคง ความจริงไม่ได้ความหมายที่แท้ของฝรั่ง ศัพท์แท้ว่าเกษมนี้ มันยิ่งกว่าปลอดภัย ของฝรั่งว่า security ก็ใกล้กันนี้คือนอกจากไม่มีภัยแล้ว ยังมีความรู้สึกที่ปลอดโปร่งโล่งใจด้วย ว่าจะไม่มีภัยเข้ามาถึงได้ เหมือนคนที่อยู่ในน้ำ ถ้าเป็นถิ่นที่มีจระเข้ ก็กลัวหรือหวาด แต่ถ้าเขาอยู่ห่างจากบริเวณที่ต้องห้ามหรือว่ายน้ำเก่งก็นับว่าปลอดภัย นั้นเป็นชั้นหนึ่ง แต่เมื่อไหร่เขาขึ้นฝั่งแล้ว ยืนบนฝั่งได้นั่นเอง นั่นคือคำว่าเกษม ตราบใดยังอยู่ในน้ำถึงแม้จะเก่งจะห่างออกไปปลอดภัยได้ แต่ก็ไม่เท่ากับขึ้นไปยืนบนฝั่ง ภาวะอย่างนี้คือเกษม พระเป็นเครื่องหมายของความไม่มีภัย เป็นผู้ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายใคร ทำให้ที่นั่นถิ่นนั้นเป็นดินแดนเกษม เพราะฉะนั้นเห็นพระที่ไหน ก็จึงรู้สึกปลอดภัย สบายใจ เป็นคุณลักษณะพื้นฐานอย่างหนึ่งที่สำคัญ อันเสริมสร้างสภาพจิตที่ดีและมีความหมายสำคัญต่อสังคมพร้อมไปด้วย โดยเป็นแบบอย่างและนำทางสังคมไปสู่สภาวะที่ไม่มีการเบียดเบียน ไม่มีเวรภัย บอกแล้วว่าในสังคมไทยที่สืบต่อกันมา ชาวบ้านเดินทางไปไหน พอเห็นพระรู้สึกเป็นสิริมงคล เพราะพระเป็นเครื่องหมายของความปลอดภัย คนเข้าไปในป่า ไม่รู้ว่าโจรผู้ร้ายจะดักซุ่มอยู่ที่ไหน แต่พอไปเจอพระเข้าก็สบายใจ โอ้ ที่นี่ไม่มีภัยแน่นอน สบายใจได้ แล้วก็นั่งยองๆยกมือท่วมหัว โดยมีความโล่งใจ ปลื้มใจ เป็นความสุข เป็นอันว่าลักษณะที่เป็นภาพของพระอย่างหนึ่ง คือเป็นสัญลักษณ์ของความไม่มีภัย ทีนี้พอไม่มีภัยแล้ว จิตก็โปร่งโล่ง เข้ากับเรื่องที่พูดไปแล้วคือ ต่อเข้ากับขั้นของการสร้างปสาทะ ถ้าเป็นพระดี พอพบพอเห็น นอกจากรู้สึกปลอดภัยแล้ว ก็ยังชื่นใจ มีจิตผ่องใส เลื่อมใส เป็นกุศลเกิดขึ้นในใจ พอสภาพจิตอย่างนี้เกิดขึ้นแล้ว จิตนั้นก็พร้อมที่จะเดินหน้าก้าวขึ้นสู่ความดีความงามทางจิตใจ และงอกงามทางปัญญาสูงยิ่งขึ้นไป โดยเป็นจุดที่ทำให้มีการสื่อสัมพันธ์ เข้ามาหากันแล้ว พระก็จะได้แสดงธรรมเพื่อแก้ปัญหาชีวิต หรือทำให้มีการเรียนรู้อย่างใดอย่างหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือ ทำให้เขาได้ปัญญาต่อไป เป็นอันว่าได้ทั้งคุณค่าทางจิตใจและทางปัญญา ที่จะนำไปสู่พฤติกรรมที่ดีงามยิ่งขึ้น นี้คือเป็นโอกาสที่นำไปสู่บทบาทของพระในการให้ธรรม บทบาทของพระในขั้นที่ถูกต้องตรงแท้ตามหลักพระพุทธศาสนามีความหมายที่สำคัญในเชิงนี้ ซึ่งไม่ติดอยู่กับความหมายที่ว่าเป็นผู้วิเศษเป็นผู้มีฤทธิปาฏิหาริย์ แม้ว่าความหมายเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายเสมอไป แต่อย่างที่ว่าแล้ว อันนั้นได้ประโยชน์ที่คลุมเครือ แต่มีโทษสำคัญที่ทำให้คนมาฝากความหวังพึ่งไว้ เมื่อเจอกับพระแล้วถ้าได้ความปลอดโปร่งสบายใจ แต่ยังคิดหวังพึ่งให้ท่านทำนั่นทำนี่ให้ ก็ยังเป็นจิตที่ผูกมัด ไม่เป็นอิสระ ดังนั้น เมื่อทำให้เขามีความรู้สึกปลอดภัยจิตใจผ่องใส ซึ่งเป็นคุณภาพที่เกิดขึ้นในตัวของเขาเองแล้ว ก็เดินหน้าต่อไปที่จะให้เขามีปัญญาจะได้เป็นอิสระในตัวเขาเอง พระพุทธศาสนาไม่ต้องการให้คนมาติดจมอยู่กับการพึ่งพาเพราะฉะนั้นจึงต้องมีการก้าวต่อไปในขั้นของปัญญาดังที่ว่าแล้ว รวมแล้วภาพของพระที่เราสร้างกันมาในสังคมไทยก็ได้ผลสำเร็จพอสมควร แต่ณเวลานี้สังคมไทยกำลังถอยกลับ คนจำนวนมากกำลังมองพระในฐานะเป็นสื่อของอำนาจเร้นลับเป็นผู้วิเศษเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเข้าไปหวังพึ่ง เป็นแหล่งให้เครื่องกล่อมใจปลุกปลอบประโลมใจ แล้วก็ให้อยู่ด้วยความหวัง ลงท้ายก็ตกอยู่ในความประมาท ไม่พัฒนาตนเองเข้าสู่สภาพที่เป็นลักษณะของนักบวชในศาสนาโบราณ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงพยายามปลดเปลื้องออกไปและพ้นออกมาได้ ถอยจากนี้ในพ.ศ. 2539 ย้อนหลังไปสัก 20 ปี มีหนังสือประกอบการเรียนของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองไทยเรานี่แหละ เขียนอธิบายเรื่องศาสนาถึงตอนหนึ่งว่า เรื่องพระสงฆ์ก็ว่าไปสรุปได้ว่า พระนี้ก็มีบทบาทเหมือนกับหมอผี นี่ก็คือท่านผู้เขียนหนังสือหรือตำรานั้นคงจะมองพระด้วยความเข้าใจอย่างที่ว่าแล้ว คือมองพระลักษณะของผู้วิเศษแล้วก็มีบทบาทอย่างที่ว่า ใครมีเคราะห์มีเรื่องราวเดือดร้อนกายใจก็มาหามาขอให้ช่วยหมอผีก็เข้าพิธีหมุบหมุบมิบมิบ แล้วบอกว่าเธอมีเคราะห์ นี่เพราะผีตัวนั้นมันทำ ข้าจับมันใส่เอาไว้ในหม้อนี่แล้วแกสบายใจเถิดกลับไปบ้านได้แล้ว ที่ท่านผู้เขียนนั้นเข้าใจและมองอย่างนั้น ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากตัวพระนี่เอง จำนวนหนึ่ง หรือไม่น้อยเลยไม่รู้จักคำว่าเป็นพระอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำตัวเองให้ปรากฏเป็นภาพออกมาแก่เขาอย่างนั้น เขาก็เลยมองพระเป็นเหมือนหมอผีไป เรื่องนี้ถ้าพระสงฆ์ไม่สามารถแก้ไขลักษณะที่บิดเบนและบทบาทที่เพี้ยนไปและนำมาสู่หลักการของพระพุทธศาสนาได้ ก็พูดอย่างชาวบ้านว่าพุทธศาสนาเสื่อมนั่นเอง คือแค่มีชื่อแต่ตัวหลักการไม่อยู่ ก็กลายเป็นเหมือนศาสนาเก่าๆทั้งหลาย แล้วแล้วไปแล้วแล้วมา คนก็จับหลักไม่ได้ มองไม่ออกว่าของจริงคืออย่างไร แม้แต่พระสงฆ์เองก็จับหลักไม่ถูกว่าบทบาทของตัวเองอยู่ที่ไหน ทวนความว่าบทบาทนั้นโยงไปสู่การที่ตัวเองมีหน้าที่มีความหมายอย่างไรต่อสังคม ภาพของตัวเองในสายตาของประชาชนเป็นอย่างไร ตัวเองเป็นสัญลักษณ์ของอะไร แล้วก็ได้คำตอบว่า พระสงฆ์เป็นสัญลักษณ์ของความไม่มีภัย แล้วก็เป็นสื่อนำประสาทะที่จะพาคนให้ก้าวไปในไตรสิกขา โดยที่พระสงฆ์นั้นเป็นแบบอย่างของชีวิตแห่งการพัฒนาตน ทีนี้ก็ลำดับว่า 1. ไม่มีเวรภัย 2. ทำให้คนมีจิตชื่นบานผ่องใส พร้อมที่จะรับกุศลธรรมยิ่งขึ้นไป โดยตัวพระเองมีธรรมที่จะให้ 3. แล้วก็เป็นแบบอย่างของชีวิตที่บำเพ็ญไตรสิกขาที่เจริญงอกงามในการฝึกฝนพัฒนาตนเอง โดยมีความสุขสงบ อิ่มเต็มอยู่ภายใน ซึ่งจะชักนำประชาชนให้เจริญยิ่งขึ้นไปในไตร บุญกิริยาและในไตรสิกขาด้วย นี่คือภาพพระที่พึงต้องการ แล้วทำอย่างไรจะไปถึงจุดหมายนี้ การที่มาพบปะพบเจอไม่มีภัยแล้วทำให้เกิดความเลื่อมใสใจผ่องนั้น เป้าหมายก็อยู่ที่ว่า จะได้ชักนำเขาให้เจริญในไตรสิกขาเช่น ให้เกิดปัญญาขึ้นจึงต้องให้ธรรม ก็เกิดเป็นธรรมทานขึ้นมา เมื่อทำอย่างนี้คนก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ใช่มาหวังพึ่งติดอยู่กับตัวพระ มิใช่เป็นอย่างในศาสนาโบราณ ที่คนมาหาอยู่ใกล้ตัวพระ โดยหวังให้ท่านช่วยบันดาลอะไรต่ออะไรให้ หรือเป็นสื่อไปถึงอำนาจเร้นลับไสยศาสตร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าที่จะมาช่วยบันดาลให้ ได้แต่หวังพึ่งผูกตัวติดอยู่ อย่างนั้น ต้องขึ้นต่อเจ้าของอำนาจยิ่งใหญ่นั้น ไม่เป็นอิสระสักที แต่พอเราปฏิบัติตามหลักการของพระพุทธศาสนาแล้ว คนก็เป็นอิสระของเขา เขาได้ความรู้ความเข้าใจและก็เดินทางของเขาได้เอง พระก็เพียงเป็นกัลยาณมิตรให้ คนก็พัฒนาตัวเขาเองต่อต่อไป อย่างนี้แหละ เรียกว่าพระในพระพุทธศาสนา ตรงตามโอวาทปาติโมกข์